นายพรานคนนี้เห็นมีดาบปลายแหลมปักอยู่บนโขดหินในป่า มันเปล่งแสงระยิบระยับเหมือนแสงเงิน เมื่อเขาแตะต้องดาบเงินนั้น มันก็ลุกเป็นไฟสว่างว่า นายพรานคิดว่าถ้าตนได้ครอบครองอาวุธวิเศษนี้ แน่และจะต้องเป็นที่หนึ่งในใต้หล้า ดังนั้นเขาจึงอยากจะดึงมันออกมาให้ได้ แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามแค่ไหน เปลหามวิเศษนี้ยังคงนิ่งอยู่ ทำให้เขากังวลใจอย่างมาก สุดท้ายแล้วเขาก็ใช้แรงทั้งสองมือ ไม่คาดคิดว่าเขาจะถูกเปลหามวิเศษดีดตัวออกไปไกลหลายสิบเมตรแล้ว ก็หมดสติลงไปกับพื้น ตอนนี้หญิงชราผมขาวผู้หนึ่งที่มีพลังเซียนบินมาพอดี นางใช้ปลายนิ้วถ่ายทอดพลังภายในเล็กน้อย ทำให้ร่างกายของนักล่าฟื้นคืนสติ แต่เมื่อคนล่ามองเห็นขวานศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในมือของหญิงชรา เขาก็รู้ทันทีว่าเธออาจเป็นผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นเขาจึงพยายามอดกลั้นความโกรธและไม่กล้าพูดอะไร ขณะที่หญิงชราก็รู้ว่าชายหนุ่มคนนี้เป็นอัจฉริยะในการฝึกศิลปะการต่อสู้ เธอกำลังกังวลว่าเธออาจจะตายแล้ว ยังหาศิษย์ไม่ได้ และทายว่าเขาคืออัจฉริยะด้านการฝึกยุทธ ไม่ทำให้ท่านผิดหวังภายในสองเดือนกว่า เขาก็กลายเป็นผู้ที่มีความสามารถอย่างมาก ตอนนี้เขานักล่าก็สามารถสู้กับอาจารย์ได้แล้ว ในที่สุดท่านก็คืนขวานศักดิ์สิทธิ์ให้กับเขานักล่า นี่คือขวานที่ข่มขวัญทั่วโลกของตระกูลหงไฟ อาจารย์ต้องการให้นักล่าใช้ฝีมือของตนกำจัดสิ่งชั่วร้ายเพื่อความถูกต้อง หลังจากนักล่าลงจากเขา เขาดูเหมือนจะลืมเรื่องราวที่ผ่านมา ทุกอย่างดูเหมือนเป็นเพียงความฝัน อย่างไม่น่าเชื่อ ข้ากลับกลายเป็นจอมยุทธผู้เก่งกาจที่สุดในยุทธภพเสียแล้ว ด้วยกระบี่เล่มนี้เจ้าจะเป็นจอมยุทธที่เก่ง ขณะที่เขากำลังภาคภูมิใจ ชายชราคนหนึ่งปรากฏตัวต่อหน้าของเขา นักล่าสะดุ้งรีบซ่อนในไว้ในอ้อมอก นักล่ามองเห็นชายชรายังพาผู้หญิงคนหนึ่งมาด้วย ที่แท้ชายชราแห่งนี้เต็มไปด้วยบรรยากาศของเทพ เขาคืออาจารย์ของหญิงสาวคนนั้น ในที่นี้เขาเรียกว่าตุยเทียน เขาอยากได้ขวานวิเศษของนักล่ามาก เพื่อที่จะได้ขวานวิเศษนั้น ท่านเฒ่าสัญญาว่าจะให้ลูกศิษย์ของท่านแต่งงานกับนายพราน แต่นายพรานมองดูสักพักแล้วบอกว่าลูกศิษย์ของท่านก็ธรรมดานะไม่สวยเท่าไหร่ จึงไม่ยอมรับ หญิงสาวรู้สึกอับอายมาก อยากจะต่อยเขาสักหมัด แต่นายพรานก็วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว เขาไม่อยากต่อยกับผู้หญิงที่กำลังโกรธอยู่หรอก อยากได้ขวานเทพมาก จึงมอบหมายภารกิจนั้นให้ลูกศิษย์ ให้ลูกศิษย์ติดตามนักล่าสัตว์ และต้องขโมยขวานเทพกลับมาให้ได้ นักล่าสัตว์รีบลงจากภูเขา ท้องของเขาก็ร้องดังมาก เขาเดินเข้าไปในโรงแรม อยากกินมื้ออร่อย แต่เขามีเงินเพียงแค่เหรียญเดียว นายพรานจึงซื้อได้แค่เผือกราคาถูกที่สุดในโรงเตี๊ยม นายพรานกำลังเคี้ยวเผือกอยู่ ก็มีกลุ่มโจรน้ำขึ้นมา แขกคนอื่นๆตกใจจนวิ่งหนี พวกเขากลัวถูกปล้นมาก แต่นายพรานยากจนคนนั้นกำลังเคี้ยวเผือกอยู่ จะมีอะไรให้กลัวถูกปล้นกันล่ะ เขาคนนั้นใจเย็นที่สุดยกขวดเหล้าขึ้นแล้วเทใส่ปาก แต่กลับเผอิญได้ยินพวกโจรกำลังวางแผนฆ่าคนชื่อฟอง ในขณะที่มีคนกลุ่มหนึ่งเดินเข้ามานำโดยหญิงสาวผู้กล้าหาญ ซึ่งทันทีที่เดินเข้ามาก็ดึงดูดความสนใจของทุกคน โดยเฉพาะพวกโจรเหล่านี้ที่เหมือนหมาป่าหิวโหย หญิงสาวรู้สึกได้ถึงเจตนาของพวกโจรที่กำลังหาเรื่อง แล้วก็จัดท่าทางพร้อม แล้วเช็ดถูกันอย่างรวดเร็ว ตีอย่างมีความสุขมาก นักล่าคนนี้ทำเหมือนไม่มีใครอยู่ กินกล้วยสุกหอมกรุ่น ก็มีกระแสพลังงานอันตรายพุ่งเข้ามาอย่างทันท่วงที เขายังแอบไปกินของเปรี้ยวที่โต๊ะอื่นอีก อย่างเต็มที่ โดยเฉพาะไก่ย่างจานนี้เข้ากันได้ดีกับสาเก โจรหัวล้านข้างๆไม่สามารถทนได้อีกต่อไป ทนมานาน เขารู้สึกว่านักล่าคนนี้มันหยิ่งเกินไปแล้ว จริงๆแล้วไม่ให้ความเคารพใครเลย เขาตัดสินใจพลิกโต๊ะและจะฆ่านักล่าคนนี้ที่เมายา แต่เขากลับใช้ขาไก่ สามารถทำลายโต๊ะไม้โต๊ะนี้ได้ ใช้การกระทืบเท้าอีกครั้ง ทำให้ถั่วลิดงอบนโต๊ะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า พวกมันยังคงมึนงง เขาก็แค่ดีดนิ้ว เพียงแค่เสี้ยววินาทีทำให้พวกโจรพวกนั้น รู้ว่าฝนกระสุนตกเป็นอย่างไร ชายหัวโล้นตกใจเขาคิดว่าตัวเองเป็นลิงหรือไง เขาจึงหยิบมีดข้างๆขึ้นมาและพุ่งโจมตี แต่ทั้งหมดถูกนักล่าคนนี้จัดการอย่างเด็ดขาด ยิ่งไปกว่านั้นดาบยาวก็ถูกนักล่าฉุดไป ชายหัวโล้นสามารถแค่ขอให้นักล่าปล่อยชีวิตเขา แต่เพราะนักล่ากำลังรุนแรงเกินไปเขาจึงไม่สามารถหยุดได้ ชายหัวโล้นถูกเตะไปไกลกว่าสิบ เมตร เขารู้สึกขายหน้าจนทนไม่ไหว จึงยังคงอยากจะลุกขึ้นเพื่อรักษาหน้าตา แต่เขากลับโดนนักล่าขึ้นไปเหยียบคอ ต้องทนรับความอับอายที่ถูกนั่งบนก้นของคนอื่น ข้างบนคือซูเปอร์เทพในใจ พวกโจรเห็นอาวุธคมนี้ ก็รีบสั่นกลัวทันที หญิงสาวเห็นโอกาสหนีไปพร้อมกับลูกน้องของเธอ ส่วนเขานักล่าก็ยังถือเจียวเทพ ฟันลงไปมา ท่าทางเย็นชา ทำให้พวกโจรสับสนอย่างไม่ตั้งใจ พวกเขาตกใจอย่างมาก กลัวว่าซูเปอร์ฮีโร่จะตัดหัวพวกเขาในทันที นักล่าอวดดีจนตัดหัวโจรไปหนึ่งคอนอ ลูกน้องไม่รู้ฟ้าดิน โดนเขานักล่าทุบจนบาดเจ็บสาหัส ถึงแม้ว่าหญิงสาวจะหนีไปแล้ว แต่ยังมีโจรคนหนึ่งตามเธอไป หญิงสาวเผลอล้มจากม้า โจรคนนี้เหมือนจะได้ทอง รีบลากสาวเข้าไปในป่า ดูเหมือนว่าจะไม่ต้องรอจนถึงกลางคืน ก็สามารถเข้าห้องหอได้แล้ว ในขณะนั้นชายร่างใหญ่ที่เต็มไปด้วยเหงื่อกระโจนเข้ามา ลากสาวคนนั้นออกไป ดูเหมือนว่าตำแหน่งของต้านหลางค่อนข้างมีการแข่งขันสูงเลยนะ ชายร่างใหญ่เห็นฝีมือการต่อสู้ของนักล่าคนนี้ยอดเยี่ยม กางเกงยังไม่ทันจะดึงขึ้น เชือกที่ผูกเจ้าสาวดึงขึ้นไปบนต้นไม้ ตอนนี้ลูกศิษย์ของจอมยุทธน้อยก็วิ่งเข้ามา ปรากฏว่าชายร่างใหญ่เหงื่อโซมเป็นพี่ชายของนาง แน่นอนว่าเชือกที่ผูกเจ้าสาวขาด ตกลงไปข้างหน้าผา ในยามวิกฤต หญิงสาวชุดม่วงรีบคว้าขาของหญิงสาวอีกคนไว้ นักล่าและชายร่างใหญ่เหงื่อโทรมก็เช่นกัน คว้ากันไปมาเหมือนเชือกเส้นหนึ่ง แต่เขามีร่างกายใหญ่และหนักถึงสองร้อยกว่ากิโลกรัม แรงของกิ่งไม้รับไม่ไหวจึงหักกลาง ทั้งหมดก็ตกลงไปที่หน้าผาพร้อมกัน เมื่อทั้งสองสาวฟื้นขึ้นมา ก็พบว่าร่างกายของพวกเธอเต็มไปด้วยคราบน้ำมันเหม็นและเหนียวเหนอะหนะ อย่าเพิ่งลุกรีบลุกหนีไปเถอะ ปรากฏว่าหญิงสาวคนนี้เป็นน้องสาวของกักฟาง โอ้ท่านเจ้าหญิง หญิงสาวชุดม่วงตัดสินใจพาท่านเจ้าหญิงกลับไปด้วยกัน ส่วนช่างล่าสัตว์โชคร้ายตกไปฝั่งนั้น พอเขาลืมตาตื่นขึ้นมาก็เห็นนางฟ้าที่สวยงาม ช่างล่าสัตว์คิดว่าเขากำลังฝันอยู่ เขาจ้องมองเทพธิดาที่สวยงามตรงหน้า เทพธิดาก็พูดออกมาในที่สุด เทพธิดาบอกว่าวันสิ้นโลกกำลังจะมาถึงแล้ว และคนที่สามารถกู้โลกใบนี้ได้มีแค่เขาคนเดียว พอพูดจบ เทพธิดาก็ลอยขึ้นไปตามลม นักล่าสาวเจ้าชู้กำลังจะไล่ตามไปแต่สาวชุดม่วงวิ่งเข้ามา น่าหงุดหงิดจริงๆ หญิงสาวคนนี้ชอบทำลายเรื่องดีๆของเขา ก่อนหน้านี้ทำให้เขาต้องพลาดงานเจ้าบ่าวตอนนี้ยังทำให้เทพธิดาของเขาตกใจวิ่งหนีไปกำลังจะให้หญิงสาวคนนี้หายไป เจ้าหญิงวิ่งมาที่นี่ ชายหนุ่มนักล่าสังเกตเห็นท่าทางอันสูงส่งของเจ้าหญิง ในใจความโกรธเคืองค่อยๆหายไป รอยยิ้มเหมือนได้รับพรมควันจากฤดูใบไม้ผลิ ตำแหน่งเจ้าบ่าวนี้ไม่มีใครแย่งไปจากเขาได้ เจ้าชายรู้สึกเขินอายเล็กน้อย ถึงจะรู้ว่าความอ่อนหวานของหญิงสาวเป็นสิ่งที่คนดีปรารถนาแต่เขาต้องออกจากที่นี่ก่อน หลังจากที่เจ้าหญิงรู้ว่านักล่าสนใจตัวเอง ในใจเธอก็มีความรู้สึกดีๆให้เขา รู้สึกว่าเขาไม่เพียงแต่หล่อ ฝีมือยังสูงส่ง ทั้งสองเริ่มแลกสายตาและส่งสายตาให้กันอย่างลับๆ นักล่าจริงๆแล้วไม่มีความอดทนและความมุ่งมั่น ได้พบกับหญิงสาวจากแคว้นตะวันตกที่มีความกระตือรือร้นดุจไฟ ต่างฝ่ายต่างก็ปรารถนาเช่นกัน นักล่าผู้โลภมากอยากได้ทั้งสองคน แต่เจ้าหญิงก็ไม่ได้รู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของเขาเลย พวกเขากำลังหลับตาเตรียมที่จะใช้แผ่นดิน เป็นที่นอนและท้องฟ้าเป็นม่านเพื่อร่วมเตียงกัน เพราะเขามีกล้ามและเหงื่อท่วมตัววิ่งมาขัดขวางเรื่องดีของนายพราน เขาบอกว่าพวกโจรจับเจ้าชายได้แล้ว นายพรานได้ยินว่าเจ้าชายถูกลักพาตัวไป จึงต้องออกมาช่วย พวกเขามาถึงถ้ำแห่งหนึ่ง และก็พบว่าเจ้าชายถูกพวกโจรจับตัวไว้จริงๆ ชายหนุ่มกล้ามเนื้อแขนใหญ่พุ่งเข้าไปและทุบตีโจรอย่างไม่ยั้งมือ แต่เจ้าชายในตอนนี้กลับเรียกเขาว่าแม่ เรียกชายล่าสัตว์ว่า คุณม่อ พวกเขาคงจะบ้าทั้งหมดไปแล้วใช่ไหม ที่แท้ในอากาศมีวิญญาณสาว ทำให้ผู้ชายเสียสติ หญิงสาวชุดม่วงรีบวิ่งมาปลุกผู้ชายเหล่านี้ เมื่อชายล่าสัตว์ฟื้นขึ้นมาเขาก็รู้ว่าเขาถูกผีเข้าสิง แล้วก็คว้าเอาลูกแก้ววิเศษในอกออกมา จากนั้นเป่าเพลงหนึ่งบท พลังภายในอันทรงพลังนี้ส่งผ่านไปพร้อมกับคลื่นเสียง ทำให้ปีศาจหญิงต้องเผยรูปร่างที่แท้จริง แล้วก็จัดการมันซะ ปีศาจหญิงนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาเลย จึงสามารถหลบซ่อนตัวได้ นักล่าก็ต่อยลงพื้น พลังภายในอันทรงพลังทำให้ปีศาจหญิง ต้องปรากฏตัวอีกครั้ง เขาชกอย่างแรงทำให้หล่อนล้มลงไปกับพื้น ชายร่างกำยำบอกนายพรานให้หยุดมือ เพราะปีศาจหญิงไม่ว่ายังไงก็เป็นผู้หญิงยังสามารถร่วมประเวณีได้ แต่ปีศาจหญิงตอนนี้กลายเป็นกลุ่มควันสีขาวไปแล้ว แท้จริงแล้วคือภูตขาวพันปี เช้าวันรุ่งขึ้นหมู่บ้านถูกเผาไม่ราบเป็นหน้ากลอง ทั้งหมดนี้เป็นผลงานของหัวหน้าใหญ่ปีศาจ นักล่าต้องกำจัดหัวหน้าใหญ่ปีศาจนี้ให้ได้ พวกเขาหาแหล่งที่อยู่ของมันได้อย่างรวดเร็ว นักล่าต่อสู้กับหัวหน้าใหญ่ปีศาจ แต่พลังของเขานั้นสมบูรณ์แบบ หญิงสาวชุดม่วงและเจ้าหญิงถูกพิชิตอย่างรวดเร็ว และนักล่าไม่สามารถเอาชนะหัวหน้าใหญ่ปีศาจได้ กำลังจะเรียกใช้อาวุธวิเศษ จึงเห็นว่าเหยี่ยวศักดิ์สิทธิ์หายไปแล้ว ไม่มีอาวุธ นายพรานจึงถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บภายใน ลุกขึ้นไม่ไหวอีกแล้ว สุดท้ายปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ใช้ท่าไม้ตาย ต้องการกำจัดนายพรานให้พ้นไปเสีย แต่เจ้าหญิงรีบวิ่งเข้ามาขวางไว้ให้นายพราน ลูกไฟทำให้บาดเจ็บสาหัส ของเจ้าหญิงพังหมด นายพรานเห็นหญิงที่ตนรักตายต่อหน้าต่อตา ใจเขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เส้นประสาททั่วร่างกายของเขาทำให้ใบไม้ลอยฟุ้งในอากาศ แต่ก็ทำให้เขาหมดแรงล้มลง ขณะนั้นเทพธิดาก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างฉับพลัน ทำให้เหล่าปีศาจใหญ่หนีกระเจิงไป สาวใส่เสื้อม่วงทำให้เจ้าชายผู้ล่าเสียใจไป เจ้าชายมองศพของเจ้าหญิงที่เสียชีวิตด้วยความโศกเศร้า เขาสามารถเผาศพเจ้าหญิงในน้ำตาของเขา ชายผู้ล่าบาดเจ็บสาหัส ได้รับพลังภายในจากชายที่มีกล้ามเนื้อแข็งแกร่งและเหงื่อออก ในที่สุดเขาก็ตื่นขึ้น ชายผู้ล่ากลับไปหาครู ครูจึงบอกความลับเกี่ยวกับว่าววิเศษให้กับเขา ตอนนี้จอมมารใหญ่ได้สำเร็จในการครองบัลลังก์และพิชิตเหล่าโฉมงามและภรรยาหลวงในห้องหอของพระราชา จึงกล่าวได้ว่าการมีสุขภาพดีคือการมีทุกอย่าง แค่มีสุขภาพดีก็ไม่มีผู้หญิงคนไหน ที่ไม่สามารถพิชิตได้หรอก พระราชาหลังจากที่มีเขาสูงขึ้นบนหัวก็หลบหนีเข้าไปในป่า โกรธแค้นต้องการยึดบัลลังก์คืน เขาต้องการให้มีแผนการสอดแนมในวัง ช่างล่าสัตว์ตัดสินใจ ผสมเข้ามาในวัง ก่อนอื่นคุณ ช่วยเหลือเหล่าสตรีในห้องหอของพระราชาออกมา ครั้งนี้พระราชาทรงมั่นใจแล้วว่าเหล่าสตรีสูงวัยจะไม่หักหลังพระองค์ จากนั้นพระราชาทรงสั่งการทหารทั้งหมด ร่วมมือกันปราบปรามอสูรร้ายตัวนั้น บรรดาผู้มีฝีมือจากชาวบ้านต่างก็ปรากฏตัว แม้แต่ผู้ที่เดินทางในโลกยุทธจักรก็มาถึง กองทัพของปีศาจใหญ่ถูกทำลายจนสิ้นซาก แต่ใต้การบังคับบัญชาของเขามีปีศาจมากมาย มีความร้ายกาจมาก ทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันมาเป็นเวลาเจ็ดวันเจ็ดคืน สุดท้ายสามารถเอาชนะกองทัพของปีศาจใหญ่ได้ นักล่าผู้ถือความยุติธรรมเดินเข้าสู่พระราชวัง ปีศาจใหญ่ยังคงนั่งอยู่บนบัลลังก์ไม่หวาดกลัว เพราะก่อนหน้านี้มันเคยเอาชนะนายพรานได้อย่างง่ายดาย มันคิดว่านายพรานเป็นเพียงเด็กน้อยอ่อนแอ แต่ไม่คาดคิดว่าพลังของอีกฝ่ายจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด เพียงมือเดียวก็หักดาบวิเศษของมหาปีศาจได้ ที่แท้สิ่งที่อาจารย์พูดว่านกเหยี่ยวไม่ใช่หายไป แต่ได้หลอมรวมเข้ากับร่างกายของนายพรานแล้ว นายพรานก็คือนกเหยี่ยว สุดท้ายมหาปีศาจก็ต้องใช้ท่าไม้ตาย นั่นคือไฟพิโรธ แค่เพียงไฟพิโรธที่ถูกนักล่าคนนี้ใช้ขลุ่ยเทพออกมาอีกครั้ง จอมมารใหญ่ยกค้อนของตนขึ้น ตัดสินใจที่จะทำลายล้างไปพร้อมกับฝ่ายตรงข้าม นักล่าคนนั้นกลับหยิบขลุ่ยของตนออกมาเป่า เสียงขลุ่ยนี้เต็มไปด้วยพลังภายในที่แข็งแกร่ง ทำให้เลือดไหลจากหูของศัตรูทุกคน จอมมารใหญ่ใช้พลังสุดท้ายของตนในการแปรสภาพ กลายเป็นสัตว์ร้ายดุร้าย ล้มนักล่าลงได้ หญิงสาวชุดม่วงและชายรูปร่างกำยำก็วิ่งมาช่วยเหลือ แต่ปีศาจร้ายได้เสียสติไปแล้ว นักล่าถูกตีจนหมดแรงต่อสู้ สุดท้ายหญิงสาวชุดม่วงจึงขว้างผ้าไหมไปมัดปีศาจร้ายไว้ ส่วนชายรูปร่างกำยำก็ใช้พละกำลังกระแทกพื้น เพื่อช่วยนักล่าขึ้นมา นักล่าได้รับพลังภายในและพุ่งขึ้นไปฟันคอปีศาจร้าย ภายใต้ความร่วมมือของสามปีศาจใหญ่ พวกเขาก็ไปพบพระยมทันที สุดท้ายทั้งสามคนได้ร่วมสาบานเป็นพี่น้องกัน กลายเป็นผู้ช่วยโลกนี้ให้รอดพ้น